ทางไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สร้างเสบียงไว้นำทางคือบุญกุศล พยายามทำตนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม ห้ามตนไม่ให้ทำกรรมอันหยาบช้าลามก อย่าให้บังเกิดความสกปรกแห่งกาย วาจาใจ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่หวังผลบุญของการทำทาน แต่ทำทานโดยคิดว่า การทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เมื่อตายลงย่อมไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ดูก่อนสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน แล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่า ตายไปแล้วเราจักได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า การให้ทานเป็นการกระทำที่ดี เขาผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการกิริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายในชั้นดาวดึงส์สวรรค์